สวัสดีครับ พบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ คลิปนี้เป็นคลิปตัดตอนมานะครับ ตัดตอนมาจากคลิปที่รีวิว flight เต็มของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ หรือสายการบินกรุงเทพนะครับที่เดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเขาจะออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ไปที่สนามบินลำปางนะครับ ก็อันนี้ตัดมาจากคลิปเต็ม แล้วก็ตัดมาเฉพาะเลานจ์ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์เนี่ยจะมีข้อพิเศษต่างจากสายการบินอื่น ก็คือปกติสายการบินอื่นเนี่ยจะต้องบินชั้น Business หรือว่าธุรกิจถึงจะได้นั่งเลานจ์นะครับ แต่ที่นี่มีเลานจ์สำหรับ Economy ด้วยแยกโซนจากชั้นธุรกิจมาดูกันครับ ก็จะเป็นโซนของ Economy ครับ ถ้าไปอีกหน่อยจะเป็นของ Business นะฮะ คือเขามีเลานจ์นะครับ มีอาหาร มีขนม มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเน็ตให้เล่น แต่ว่าแบ่งโซนกันระหว่าง Economy แล้วก็ Business นะครับ
ตรงนี้ก็มีหนังสือให้อ่านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ มี The New Post Today แล้วก็มี guide map สมุยนะครับ เพราะว่าของที่นี่เขาบินไปสมุยเยอะ นี่ก็เข้าไปครับ เนื่องจากผู้โดยสารทุกคนมีสิทธิ์ แล้วนี้ economy ก็จะค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะครับ มีอินเทอร์เน็ตให้เล่นนะฮะ แต่ว่าต้องติดต่อพนักงานนะครับ เพื่อขอรหัส ก็มีเครื่องชงกาแฟนะครับ มีคาปูชิโน่ มอคค่า ลาเต้ ช็อกโกแลต กาแฟดำ เอสเปรสโซ่ มีป๊อปคอร์นนะครับ ข้าวต้มมัด มีเค้กกล้วยหอมนะฮะอันนี้ก็เค้กอะไรสักอย่างครับเอาเค้กกล้วยหอมเหมือนกัน แล้วก็พายพายแบบพัฟนะครับ ไส้ผักโขมแล้วก็ไส้เห็ดนะฮะ เป็น vegetarian อันนี้ แซนด์วิชนะครับ อันนี้แซนด์วิชนะฮะ แซนด์วิชโฮลวีตก็มีข้าวแตนนะฮะต้องใช้คำว่าข้าวข้าวแตน rice cracker นะฮะก็มีกาแฟเย็น น้ำส้ม กาแฟถ้วยนะ น้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะ ก็กดแก้วครับ โอ้ดึงไม่ออก ก็กด อืมคาปูชิโน่ครับ Boarding Pass ก็จะได้ อ่าเป็นใบที่เป็นรหัสเข้า อินเทอร์เน็ตนะครับมานะ ผมก็หยิบ สมุยว่ามีอะไร มานั่งอ่านนะครับนะฮะแล้วก็ มีข้าวต้มมัดมามี เอ่อเค้กกล้วยหอมนะครับ แล้วก็พายโขมนะครับมีน้ำส้มแล้วก็คาปูชิโน่นะฮะตรงนี้นี่ มีปลั๊กให้เสียบนะครับนะฮะ ถ้าใครจะชาร์จนะครับ ลองพายก่อนนะ อืมก็พายทั่วไปครับ เค้กมีชิ้น กล้วยด้วยครับไม่รู้เหมือนกล้วยตากวะ เค้กธรรมดาครับไม่มีอะไรมา ก็ต้มมัด เสียอย่างเดียวเลอะมือหน่อยนะครับ แต่ก็ดีนะครับว่ามีอะไรที่เป็นไทยๆไว้นะฮะ ข้าวต้มมัดถั่วดำนะฮะ แต่ว่ากินแล้วมันเลอะมือหน่อยนะครับอืม อืมไส้กล้วยครับ อร่อยดีนะอร่อยผมว่าอร่อย ลองกาแฟชงเครื่องดูนะ นี่เป็นคาปูชิโน่ครับกดมา ผมจะไม่ได้ถ่าย บริเวณภายในโดยรอบนะครับผู้โดยสารอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นการรบกวนเขา นะฮะก็ถ่ายให้เห็นแค่ ตรงว่าผมหยิบอะไรมาตรงนี้นะฮะ นี้น้ำส้มนะฮะก็น้ำส้มผสมทั่วไป ก็หวานชื่นใจดีครับ เดี๋ยวผมก็ ใช้เวลาตรงนี้ต่อนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องมีเวลาอยู่ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะฮะ ไปกันต่อครับผม ก็ไปหยิบมาเพิ่มนะครับอันนี้เป็น ทูน่าแซนด์วิชนะครับ เหมือนทานเนยด้วยนะครับแล้วก็ โฮลวีตนะครับแต่ว่า ผิวข้างนอกจะแห้งไปนิดนึงครับเพราะว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับมันไม่มีอะไรครอบ อืม รสชาติใช้ได้ครับ แต่เป็นเนยนะไม่ใช่ชีส อืม อันนี้พายเห็ด อืม อร่อยกว่า พายผักโขม นี่น้ำชาครับน้ำชา ชาร้อนนะ อืมชาอร่อยครับ ชอบชา ก็ นั่งงานต่อครับ รอเดินทางครับ มานั่งอีกมุมนะครับแล้วก็ไปเอาป๊อปคอร์นมา อร่อยดีครับ แบบเค็มๆเขาให้เป็นถุงเล็กๆมานะ แล้วแต่ใครแล้วแต่ใครจะไปตักเท่าไหร่ก็ได้นะฮะป๊อปคอร์น กินกับชาร้อนๆครับผม ก็มีประกาศเตือน
ขอเชิญผู้โดยสาร
ด้วยนะครับ
ประตูทางออกหมายเลข เอ แปด ประตูทางออกหมายเลข เอ แปด ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
Your attention please.
จี จี สามศูนย์ห้า นะครับตราด
Flight P G three zero five P G three zero five bound for Trat is now ready for boarding. Would the passenger please proceed to gate number A eight? To gate number A eight.
ก็มีประกาศเรียกด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะมีโซนสำหรับเด็กเล่นนะให้เด็กน้อยเล่น นี่ก็เป็นประตูทางเข้าแล้วนะ